กลับมาอยู่ด้วยกันหรือยังพี่กอฟ
ยังไงคะ
ชีวิตมันเศร้า
ยัง <chuckles>
ยังยังยัง ไม่ดราม่าไม่ดราม่ากลับมาบ้างกลับมาบ้างใช่
ไปไปมาๆเหรอคะช่วงนี้หรือยังไง
ไปไปมามาครับ
อืมเป็นไงบ้างครับผมความสัมพันธ์เราแยกกันอยู่แล้วมันดีขึ้นไหมครับพี่ก๊อฟขา
ดีขึ้นนะดีขึ้นนะจริงๆแล้วแบบว่าแต่ละคนความสัมพันธ์มันไม่เหมือนกันเนาะ
อืม อืม
บางคนบางคู่ก็อาจจะอยากอยู่ตัวติดกันตลอดเวลาอะไรเงี้ยแต่พอเราโตขึ้นมาแล้วอ่ะเราก็แบบเหมือนตัวแอนนี่เองเขาก็แบบมีโลกส่วนตัวอยู่ประมาณนึงอะไรเงี้ยแล้วแบบด้วยจำด้วยพื้นที่จำกัดของที่คอนโดครับด้วยเพราะว่าตอนแรกที่ก๊อฟซื้อคอนโดก๊อฟไม่ได้
อืม
ไม่ได้คิด ไปไกลก็คิดว่าเอ้ยชายหนุ่มโสดซื้อคนเดียวก็อยู่ห้องไม่ต้องแบบใหญ่มากหรืออะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้ก็ตัดปัญหานั้นด้วยการทำบ้าน แล้วก็ในอนาคตบ้านจะมีพื้นที่เยอะขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าการแยกกันอยู่มันก็ด้วยความที่เราโตขึ้นอ่ะเด็กๆเราก็อาจจะแบบโอ้อยากอยู่กับแฟนอยากเราหนุ่งหนิงตลอดเวลาแต่พอโตขึ้นมันก็แบบรู้สึกว่าแบบ ความรักมันไม่ได้อยู่แค่แบบต้องอยู่ตัวติดกันตลอดเวลาต่อให้มันอยู่ห่างกันมันก็ยัง support กันได้อะไรเงี้ยครับ
คือตอนนี้ถึงแม้จะแยก
แต่เราเข้าใจกันไหมก๊อฟเราเข้าใจกันไหมพอเราแยกกัน
เข้าใจจริงๆจริงๆแอนนี่เป็นคนเป็นคนที่บอกว่าอยากจะแบบเฮ้ยแยก move ออกไปซึ่งถ้าเป็นตอนเด็กๆแต่ก่อนเราก็บอกทำไมนั่นนี่แต่พอเราโตแล้วเราก็เข้าใจว่าเออบางทีความรักมันอาจจะต้องมี space บ้างเพื่อให้แบบบางทีเราคิดถึงกันมั่งหรือบางทีอยู่กันนานๆมันอาจจะเกิดความชินชาหรืออะไรเงี้ยก็มันก็ดีขึ้นนะเพราะว่ามันไม่ได้ไม่ได้แบบว่าการที่แยกกันอยู่แล้วบางคนบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวพอจะไปเจอคนใหม่หรือนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยก็ว่าถ้าเราถ้าเราเข้าใจกันแล้วเรา ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เขากรีดก๊อฟไนแน่เลย
อย่าคิดอย่าคิดอย่าเพิ่งคิดผมสัมภาษณ์อยู่
เขากรีดก๊อฟไนแน่เลย
ไม่ได้เกิดเหตุจากแบบทะเลาะกันก่อนแล้วถึงแยกกันอยู่ใช่ไหมพี่
ไม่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 
อืมเป็นการพูดคุยเข้าใจกัน
ก่อนหน้านี้หลายคนอาจจะ
คือคือปกติอะในความสัมพันธ์อะมันเรื่องทะเลาะอะไรเงี้ยมันมีบ้างอยู่แล้วอยู่ที่เราจะเคลียร์กันหรือแบบคุยกันให้มันลงตัวยังไงอะไรเงี้ยครับก็ก็เนี่ยแหละของก๊อฟก็ก็คุยกันทุกๆเรื่องอะไรเงี้ยพยายามปรับความเข้าใจกันอะไรเงี้ยครับ
แต่ก่อนหน้านี้คนเข้าใจผิดค่ะพี่กอฟว่าคิดว่าเราไปแบบ
อยาก ใช่
เราทำ YouTube คอนเทนต์เลยแบบไปแบบ แยกกันอะเพราะว่าเป็นคอนเทนต์หรืออะไรอย่างเงี้ย
จริงๆไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจทำเป็นคอนเทนต์ให้มันดราม่าเลยนะ
เออ อืม
คือตอนแรกอะแค่คิดว่า เราถ่าย vlog ไปเรื่อยๆแล้ววันนั้นเขาจะย้ายออกแล้วก็เออถ่ายหน่อยวะเก็บไว้เป็นแบบอะไรเงี้ยเผื่อตัดลงอะไรเงี้ย ก็ก็ก็ทำเป็นคลิปปกติเพราะจริงๆแล้ว คือถ้าถามพูดว่าเราหลังๆมาทำ YouTube เยอะใช่ไหมเราก็จะมีความเป็นยูทูบเบอร์แล้วชีวิตเรามันก็คือคอนเทนต์อะถ้าพูดจริงๆแล้วชีวิตเราก็คือคอนเทนต์ถ้าจะบอกว่าไม่ไม่ทำคอนเทนต์เลยมันก็ไม่ได้แต่ว่าเราไม่ได้ตั้งใจให้มันแบบ
เออ เป็นดราม่า
เป็นข่าวใหญ่โตขนาดนี้กับการที่ย้ายออกเราไม่คิดว่ามันจะเป็นประเด็นที่แบบ ทุกคนคิดว่าเฮ้ยทำไมย้ายออกเลิกกันหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยครับอืม
อย่างกระแสดราม่าที่เข้ามามันมีผลอะไรกับอ่าคู่เราไหมคะในตัวของแฟนเราเองกับพี่กับเอง
เออไม่ครับไม่เพราะว่าแอนนี่ไม่ค่อยได้ได้ดูอะไรอย่างงี้ก๊อฟก็ไม่ได้แปลให้
อืม เสพ ไม่เสพอยู่แล้ว เออ
แต่เขาก็
แต่เรียกว่า
เขาเขาเข้าใจไหมเพราะว่าเขาก็อยู่ไทยมานานอยู่แล้วเขาก็พูดทงพูดไทยได้นิดหน่อย
ใช่เข้าใจเข้าใจเข้าใจ ใช่เข้าใจใช้ได้นิดหน่อยอย่างเงี้ยครับ
ตอน
แต่แต่ทุกวันนี้คือยังดีอยู่พี่ก๊อฟยังดีกันอยู่
อืม ดีกันอยู่ดีกันอยู่คือเขาเขาเข้าใจการทำงานหรือการลง
ตอนนี้
YouTube หรือเรื่องของ Content อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจหมดแล้วแต่บางทีก็ไม่ได้มาอ่านละเอียดข่าวว่าอ่านทุกหน้าหรือทุกบรรทัดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แค่เกริ่นไปว่าเออมันกลายเป็นข่าวเป็นประเด็นนะแต่ก็ไม่มีอะไรเขาก็เข้าใจครับอืม
คือไม่ได้เลิกเนาะบางคนห่วง
ใช่ใช่ไม่ได้เลิกไม่ได้เลิกไม่ได้เลิก
อย่างตอนนี้ถึงแม้จะแยกกันอยู่อย่างที่กอฟว่าก็คือเราสองสองคนเก็บเงินทำบ้านด้วยกันใช่ไหมครับพี่
ครับผมก็คือตอนนี้เราก็ทำบ้านอยู่ใช่
อ่า
นี่เป็นของพี่กอบคนเดียวหรือว่าทำด้วยกัน
คือส่วนมากจะเป็นก๊อฟเป็นคนทำก็ทำคนทำครับก็คือก๊อฟก๊อฟแหละก๊อฟแหละ
อืม
บ้านเรา
อืมบ้านเรา
ก็คือตั้งใจเอานี้ไปทำเรือนหอเลย
ก็คือเรือนหอ
เออในในอนาคตต้องมีเขามาอยู่ในบ้าน
เออ
ก็ก็บอกแอนนี่แล้วว่าเออถ้าแบบเหมือนบ้านเสร็จอะก็คือก็เดี๋ยวก็มาอยู่บ้านนะเพราะว่าเพราะว่าสุดท้ายแล้วอะ
อ่า
คือตอนนี้ปัญหามันคือด้วย พื้นที่มันไม่คือเข้าใจว่าคนอยู่ด้วยกันอะ
อา
บางคนอยากจะทำแบบนี้
อา
อยากจะเล่นโยคะอยากจะอันนี้ใช้พื้นที่ตรงนี้อ้าวฉันอยากจะทำงานตัดต่อ
พื้นที่
เออ
ไม่ได้
เดียวกัน
อะไรอย่างเงี้ยแล้วหลังๆคือก๊อฟทำ
อ๋อ
YouTube คอนเทนต์มันเริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆของที่ก๊อฟต้องประดิษฐ์
อา
ช่วยทีม art ทำเงี้ยมันเยอะตอนนี้มันกองเยอะมากอะไรเงี้ยใช่มันก็จะพื้นที่
ต้องขยับขยับ
space มันอาจจะต้อง
แล้วเรามองไว้ล่ะครับว่าบ้านหลังเนี้ย
แสดงแสดงว่าบ้านหลังใหม่ที่จะทำจะต้องเผื่อ สเปซ เลยสิ อาจจะ สเปซ ที่แบบแยกส่วนกันได้ชัดเจน
คือมันมันต้องมีมีส่วนที่แบบมีห้องเพิ่มขึ้นหรือมีไม่โดนโดนโดนไม่อ่ะคือมี space มากขึ้นแล้วก็ให้ทำได้ทำสิ่งที่อยากทำในจุดต่างๆอย่างเงี้ยบางทีแบบเขาอยู่มุมนึงเราอาจจะอยู่มุมนึงทำอะไรของเราอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ย
อา
แต่ก็มองใช่ไหมว่าอันนั้นแหละก็คือเป็นเรือนหอที่เราจะใช้ชีวิตกับใครสักคนหนึ่งในอนาคต
ครับอืม ก็คงต้องเป็นอย่างนั้นคงไม่ย้ายบ่อย <laughs> คงไม่ย้ายบ่อยแล้วล่ะครับ
พี่ก๊อฟกลัวไหมอีกหน่อยถ้าสมมติเราย้ายเข้าไปอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยแล้วครอบครัวมันสมบูรณ์แบบแล้วมันจะมีปัญหา
อืม
ปัญหากันอีก
เรื่องของการแยกห้องนอนกันอีกนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยกลัวในเรื่องนี้ไหมคะ
ยังไม่คิดครับกูก็ยังไม่คิด
ไม่กลัวเพราะว่าก็เห็นก็เห็นจริงๆหลายบ้านก็มีนะบางคนก็บอกว่าเหมือนบางคนก็แบบต้องมีห้องนอนสองห้องไปเลยเพราะว่าบางทีแบบ
ให้บ้านกูเสร็จก่อน
กับสเปซ
เออต้องการ space ของตัวเอง หรือบางทีบางคนนอนกลนหรือเปล่าไม่รู้บ้านใครอะไรเงี้ยฉันนอนไม่ได้นะอะไรเงี้ยมันก็ต้องเผื่ออยู่แล้วเพราะว่าชีวิตคู่มันไม่ได้มันไม่ได้แบบสมบูรณ์แบบไปหมดอะเนาะ
อา
กี่หลักแล้วครับตอนนี้
อืม หืม
เพราะบ้านบ้านไปกี่หลักแล้ว
ในการทุ่ม
บ้านกี่หลังนะคะตอนนี้แปด
บ้านกี่หลัก
ที่เออที่กำลังสร้างอยู่
บ้านกี่หลักแล้วตอนเนี้ย
บาทงบบานปลาย
บานไปขนาดไหนแล้ว
งบบานปลายหรือเปล่าเหรอเพราะว่าจริงๆจริงๆก็ทุกคนก็บานปลายหมดแหละ
วางไว้เท่าไหร่ล่ะเออ
เออแต่งบบานไปเท่าไร?
เออก็
ห้าสิบ
ไม่ไม่ถึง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 
สามสิบ
อย่าพูดแบบนั้น
ใจเย็นก่อน
<laughs> อย่าพูดแบบนั้น
ผมเป็นแบบเอากลางๆก็พออะไรเงี้ยแบบว่าไม่น่าจะเกินยี่สิบอะไรเงี้ยครับอืม
อะฮะ
ตอนนี้คิดว่ามันจะเสร็จให้ทันปีนี้ปะเพราะเห็นก๊อฟก็อัปเดตใน
เออ
YouTube ตลอด
คือถ้าตามสัญญานะครับ <laughs> ก็ต้องเสร็จ
ก็คือต้องเสร็จในปีนี้
ต้องเสร็จโครงสร้างปลายปลายปีนี้อะไรเงี้ยก็ถือว่าเร็วอยู่นะถือว่าเร็วอยู่แล้วก็อาจจะ interior หน่อยอะไรเงี้ยก็คือถ้าถ้าสปอนเซอร์ไหนแบบอยากเข้าก็ได้นะครับติดต่อได้เลยเพราะว่าบ้านเขาจะเป็นบ้านเดินไปสองก้าวก็มีแบบสปอนเซอร์อะไรเงี้ย
เออโอเค โซโฟโซฟาผนังสีอะไรอย่างงี้เนาะ
โชว์ความขายของไปด้วย
เจอปัญหาเรื่องผู้รับเหมาบ้างไหมคะพี่ก๊อฟขา
ไม่เจอเลยครับ
อืม
คืออันนี้คืออยากจะบอกจริงๆเป็นเป็นเป็นข้อที่ดีมากที่อยากให้ทุกคนทางบ้านต้องมี พี เอ็ม นะครับ Project Manager คอยดูเพราะว่าบางคนน่ะทำกับผู้รับเหมาโดยตรงเราไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้ว่าเราจะต้องทำท่อยังไงหรือเลเวลของพื้นหรือใส่ท่อปลวกตรงไหนอะไรเงี้ยคือ ก๊อฟรู้สึกว่าดีใจมากที่ก๊อฟมี project manager มาช่วยดูเพราะว่า เขาเขียนเป็นภาษาของเขาซึ่งเราไม่มีทางแบบอธิบายกับผู้รับเหมาได้แล้วก็เรารู้สึกว่าไหนๆเราสร้างแล้วอ่ะเราลงเงินไปขนาดนี้ทำไมเราไม่ลงอีกนิดนึงเพื่อให้แบบเพื่อให้แบบเหมือนมันสมบูรณ์ที่สุดเลยเพราะเราอยู่ระยะยาวอย่างเงี้ย
มัน
สุดท้ายเราไปยกบ้านมาแก้โครงสร้างไม่ได้ใช่ไหม
มันมีปัญหาเรื่องแบบมาไหมเพราะแบบบ้านของเขาแบบไม่ธรรมดา
ปัญหาแบบบ้านส่วนมากจะเป็นแบบเป็นปัญหาที่ก๊อฟฮะถ้าก๊อฟจะเพิ่มนั่นเพิ่มนี่อะไรอย่างเงี้ยครับอืมใช่มากกว่าแต่ก็ไม่ได้เพิ่มมากนะครับไม่ได้เพิ่มมากอะไรเท่าไหร่
แต่เงินเงินก็เพิ่มตามใช่ไหมพอเพิ่มไปแล้วเงินก็เพิ่มตาม
นิดๆครับอย่างยกห้องน้ำชั้นสองไปไว้ชั้นสามอย่างเงี้ยเงินมันก็เพิ่ม
เออปีปีหน้าได้อยู่ไหมพี่กอล์ฟยัง
ใช่ ได้สิ
ได้อยู่เนาะ
ได้สิเพราะว่า
ใช่ได้
ได้เข้า
ปลายปี
อยู่ปี
แล้วเนาะปลายปี
นี้
หน้าน่าจะแบบ
ต้องเสร็จแล้ว
ถ้าเสร็จตอนนี้
ไม่เกินกลางปีหน้าน่าจะได้เข้า
ตอนนี้
กลางปี
ได้อยู่
ไปเจ็ดสิบแล้วนี่ใช่ไหม
หน้าจะต้องต้อง interior
ยังยังยังเพิ่งชั้นเพิ่งชั้นแรกเองครับชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
เห็นมันเป็นมีโครงสร้างเข้าไปแล้วอ่ะ
ไม่มีเถียงกันกับแฟนเราเนาะว่าต้องเอา
ใช่
เออเขาช่วย
ตรงนั้นตรงนี้อย่างเงี้ย
เขามีช่วยออกแบบไหมแอนนี่
อะไรนะ
ไม่มีเถียงกันกับแฟนเราใช่ป่าวว่าเรื่องการตกแต่ง
เรื่องการตกแต่งเรื่องการอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีเขาเขาเชื่อใจก๊อฟในการดีไซน์
เออ
อ่าโอเคโอเคเนอะ
ได้